ดีค่ะ นี่นะคะ โหลดได้นะคะเพื่อนๆ แอปเปิลจีนนะคะป่าแอปเปิลนะคะ ไม่มีลูกเลยพี่น้องเอ้ยแห้ง แห้งหมักแอปเปิลบ่มีเลยพี่น้องปีนี้แอปเปิลไม่มีนะคะ เมืองพี่น้องสวนแอปเปิลสวนแอปเปิลฟาร์มแอปเปิลนะคะ หาอิงจริง ปีนี้ไม่ได้มีแล้วนะคะ ไปหากินไปหากินอ่า ไทยโลด้านนะพี่น้องเพื่อนๆอันนี้ไปร้านไทยนะคะ ลองเบิ่งพี่น้องมันสิมีบ่ ร้านไทยโลด้านะคะเพื่อนๆไทยมาร์ทนะคะ รถมันติดหรือเปล่า ดูนะคะ โอ้ยใครจะถ่ายวิดีโอพี่น้อง เอ้ารถ ไปกินน้ำชาน้ำเขียว
Det er mye sånn video har du.
โอ้ยย
Ser du?
อืม
Kanskje det er hun?
Nei, det er la ferdig for kaffe da.
Akkurat liker han bil.
บินเห็นนะสตุดแม่รันดิดิทิน กินบรรยากาศพี่น้อง ยี่สิบเอ็ด องศานะคะร้อนร้อนนะคะร้อนนะคะ ยี่สิบเอ็ดมิถุนา ใหญ่เบิ้งบรรยากาศสิพี่น้องถึงที่วินรถ ถึงจากไทยคนเบิ้ง ถึงจากเล่นโทรศัพท์โอ้ยนาย หนา ตัดผมสั้นหนาเต็มจอมือกึกพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ เบิ่งพี่น้องฟาร์ม <coughs> ช่วงนี้เป็นหนาฝนบ่ตกพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์นะคะ โอ้ ลืมกินยา เริ่มเสือออกออกแอกแอกมาแล้วพี่น้อง เริ่มเสือออกออกแอกแอกแล้วพี่น้องเอ้ยก็อยากพาก อั่งมาแล้วพี่น้องอั่งลูกอั่งลูกไว้ท้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปร้านไทยนะคะ ไปไปกินน้ำชาชาน้ำเย็นพี่น้องชาดำเย็นนะคะแล้วก็ ชาเขียวชาดำเย็นพี่น้อง อยู่บ้านเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ป๋าเราอยากย่างบะเราอยากหาขับรถมาเล่น เราอยากหาเบื้องร้านไทย ไปกินข้าวมันไก่นะคะ เผื่อมีเย็นตาโฟเย็นตาโฟดีกว่า ไม่ได้กินเย็นตาโฟนานแล้วอยากกินเย็นตาโฟนะคะโอเคนะคะ จะลองกินเย็นตาโฟนะคะ summer นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะจะถึงร้านไทยแล้วนะคะ shop เล็กๆอืม จะถึงร้านไทยแล้วนะคะพี่น้อง เบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งไม่เคยไม่เคยมากินตะเกียแต่เห็น ขับรถผ่านนะคะ ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะอยู่เมืองนอกพี่น้องบ่มีร้านใหญ่คือบ้านเฮาดอกเห็นหยังก็เป็นร้านเล็กๆน้อยๆ small small นะคะ ขอบคุณนะคะน้องมายุรีนะคะที่อุดหนุนอาหารนะคะ ขายขายอุดหนุนปลาร้าสับนะคะ แล้วก็เหนียวบองนะคะ ปลาร้าสับแล้วก็เหนียวบองนะคะแล้วก็พริกแกงนะคะ พี่น้องถึงแล้วนะคะอันนี้อันนี้โหลดได้ไทยโหลดได้นะพี่น้อง
Vi kjører ned, ned der.
นะ มาเจอสต็อปฮะคันนี้
Parkerer ned der.
เออ หาข้าวหาผัด
Nei, det er privat.
โอเค อืม โคพัดโคพัดนะคะ โอเคนะคะ โอ้
Önümüzde.
พี่น้อง ถึงแล้วนะคะ โอเค ในห้างนะคะ ลีมาเท้าสั่นพี่น้อง อ่ะพอมาแบบนี้มัน กุ้งนะคะ กุ้งใหญ่ๆนะคะ ฮึบฮึบ ใช้เบื้องหลังไทยพี่น้อง แค่ดูร้านไทยนะคะ ให้ปากไว้แล้วเมื่อย แล้วเมื่อยพี่น้อง มันมาทางนี้หนาว Vi går sånn, kanskje vi går. Ja. Ja, jeg vet. Ja, ja, jeg går. Ja. โอเค วิ่งข้ามถนนนะคะ ตรงนี้นะคะ เดิน ลิเกส ทอก ตึกนี้นะคะร้านไทยเลยพี่น้อง เอเชียมาร์ทนะคะ ให้ดูนะคะไก่หอดร้านไทยเลยพี่น้อง มากิน มากินข้าวมันไก่พี่น้อง กินเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟนะคะเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตึกแถวนี้นะคะ น่ะธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยนะคะ อาจิตาอุตักอุด เออ ไทยนะคะ กันเจวีซิตา เออดีค่ะ ดูมาดู เพิ่งมาเห็นเห็นร้านไทยก็เลยถ่ายวิดีโอมาดูหน่อย <laughs> ร้านไทยนะคะร้านไทยนะคะ อาหารน่าทานนะคะดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ อาหารไทยนะคะ อยู่โลดได้นะคะเพื่อนๆแวะมาได้นะคะ อย่างนี้นะคะ แค่นะคะ ดูเมนูอาหารนะคะ
Her har du mer sånn.
เดี๋ยว เมนูอาหารนะคะเพื่อนๆเนี่ยถ่ายเมนูอาหารให้เพื่อนดูหน่อยเผื่อเขาว่าอยู่ที่ไหน โอเคนะคะเมนูอาหารนะคะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันชายซ้อน
Når du liker.
เดี๋ยว
Ja, middag.
อย่าอย่ากันท้ายอย่ากันอย่าเวทเวทไปนะคะเพื่อนโอเคนะคะบ๊ายบาย
Ja, du prater
อัน อันนี้นะคะลิโซสนิเดี๋ยวบาลาวีซาเดียลาลิ ฮามัดแฟนมัด โอเคนะคะเมนูอาหารนะคะตรงนี้นะคะ บ๊าย บาย
Trenger du å spise her eller ta med?
Nei, vi skal spise.